สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์เทคนิคจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการดู YouTube วิดีโอหรือหนังออนไลน์แบบไม่สะดุดนะคะ คุณจะได้ดูหนังแบบมันๆ ดูวิดีโอแบบมันๆ ด้วยกันที่ไม่ต้องรอ loading นานๆ ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมี แอปพลิเคชัน 2 แอปนะคะ ก็คือ MX Player กับอีกอันนึงคือ UC Browser ค่ะ ส่วนมากเวลาคุณซื้อเครื่องเนี่ย ก็จะมี MX Player มาอยู่แล้วกับเครื่อง แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จาก Play Store ค่ะ ทีนี้ UC Browser เนี่ยไม่มากับเครื่องแน่นอน คุณจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store นะคะ ก็คือดาวน์โหลดมา UC Browser เป็นเบราว์เซอร์ที่เร็วที่สุดเลยค่ะ ค่ะ เราได้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว คุณดาวน์โหลดเสร็จก็สามารถที่จะเปิด UC Browser ได้เลยค่ะ เปิดมาแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ ให้เราไปเขียนใน Search นะคะ ว่า YouTube อะค่ะ เราก็เขียนพิมพ์ไปได้เลยว่า www.youtube.com นะคะ youtube.com ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ให้เลือก YouTube ค่ะ จะต้องทำแบบนี้นะคะ จะต้องเข้าไปใน UC Browser และเปิด YouTube จากแอปนั้นค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็เข้าไปในช่องค้นหา Search เหมือนเดิมค่ะ คุณสามารถที่จะเขียนอะไรที่คุณอยากจะดู แต่เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นช่องของเราเลยนะคะ ก็คืออาจารย์เทคนิคค่ะ อาจารย์ทางเทคนิคค่ะ แต่คุณก็จะเขียนชื่อหนังหรือชื่อวิดีโออะไรของคุณได้ แล้วก็กด Search ค่ะค่ะ เราก็จะเลือกวิดีโอไหนก็ได้ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นวิดีโอของเราเลย เป็นวิดีโอค่ะ วิธีการกู้รูปคืนมานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
pause ไว้ก่อน เดี๋ยวเราขอ pause ไว้ก่อน เพราะถ้าเกิดไม่ pause เนี่ยจะฟังเสียงไม่รู้เรื่องค่ะ ก็คุณสามารถเปิดแล้วก็หยุดก็ดูได้ค่ะ คุณจะเห็นว่ามีจุดอยู่ 3 จุดนะคะ เรียงอยู่บนล่างอยู่ตรงด้านล่างค่ะ กดเข้าไปแล้วจะมี option ให้เลือก option ที่ 1 นะคะ Play with ค่ะ กดเข้าไปจะมีให้เลือกว่าจะเล่นวิดีโอนี้ในแอปไหนนะคะ เราก็เลือกว่าเราจะเล่นใน MX Player ค่ะ กดเข้าไปเลย แล้ววิดีโอก็จะไปเปิดในรูปแบบ MX Player ให้เรานะคะ คุณสามารถที่จะเห็นเดี๋ยวขอ pause ไว้ก่อน
สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา
ขอ pause ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะฟังไม่รู้เรื่องอีก ค่ะ คุณสามารถเห็นได้ว่าแถบ loading เนี่ยได้มีการเพิ่งเปิดเองนะ แต่ได้โหลดขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะดูวิดีโอได้แบบไม่มีการสะดุดแน่นอน แล้วก็จะดูได้มันมาก เพราะว่า loading เนี่ยจะอยู่ข้างหน้าจากที่คุณดูค่ะ ก็เลยจะทำให้คุณดูหนังหรือว่าจะดูหนังออนไลน์ YouTube วิดีโออะไรก็ได้แบบที่ไม่มีการสะดุดเกิดขึ้นและไม่มีอะไรกวนใจค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณและฝากวิดีโอด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาถามได้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ